เจริญพรพี่อ๋อยพี่ตรงนะครับ เจี๊ยบ พี่ยงแล้วก็ คุณนัทนะครับวันนี้พร้อมเพรียงกัน นะครับยินดีนะฮะ ก็ ไหว้พระกันก่อนไว้กันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมายังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ครับ เจริญพร ทุกท่านได้ ระลึกถึงความดีที่ตัวเองทำบ่อยแค่ไหนฮะ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิตอนเช้า หรือทำบุญเรื่องอื่นก็แล้วแต่อ่านหนังสือธรรมะฟังธรรมะ ใช่ไหมอาจจะประกอบสัมมาชีพอาจจะช่วยเหลือผู้คนอาจจะ หลายๆเรื่องเนาะรักษาศีลอะไรเงี้ย ฮัลโหลมีไหมเอ่ย ใครทำความดีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ แชร์ได้นะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้เลยนะเรื่องการที่แบบ ทำยังไงบุญแล้วมันจะได้เพิ่มขึ้นเนาะ คือทำเสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะได้บุญประมาณหนึ่งเนี่ยทำไงให้บุญมันเพิ่มขึ้นได้ นะครับ อาจจะทำ100ได้ล้านอะไรเงี้ย หมายถึงจำนวนบุญนะไม่ใช่หมายถึงจำนวนเงินนะ เริ่มเลยเนาะ ระลึกถึงบุญที่ทำแล้วได้บุญเพิ่มขึ้นหรือเป็นคำถามนะ จากหนังสือธรรมกล่าวว่า ผู้ที่เคยทำบุญทำกุศลแม้เพียงครั้งเดียวเพราะฐานะยากจน แต่ระลึกถึงเสมอ และระลึกครั้งใดก็เกิดความปิติสมนัต ในกุศลของตน ความปลาบปลื้ม ใจโดยอาศัยการระลึกถึงกุศลของตนนี้ ได้ชื่อว่าเป็นกุศลอาจินกรรม จากบทความนี้แสดงว่าถ้าเราทำบุญกุศลไว้พอนานวันเรากลับมานึกถึงบุญกุศลที่เราทำไว้ก็จะทำให้เราได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นหรือไม่อันนี้พูดถึงคำถามของเขานะฟังคำตอบ ดูนะว่าเฮ้ยมัน เขามองจากอะไรนะแล้วเดี๋ยวมาจะพูดเสริมเข้าไปนะ คนที่ทำบุญแล้วระลึกถึงบุญที่ตนทำบ่อยๆระลึกแล้วก็มีปิติสมนัตปิติความ อิ่มเอิบนะสมนัตก็ความสุขอ่ะสมนัตคือความสุขทางใจนะ ในการกระทำนั้น บุญก็เกิดอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นในสมถกรรมฐานว่าด้วยอนุสติ10มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติมรณานุสติ กายคตาสติอานาปานสติอุปสมานุสติ ในอนุสติเหล่านั้น ท่านจะเห็นได้ว่า เราจะนึกถึงศีลที่เรารักษาไว้บ่อยๆนึกถึงทานที่บริจาคดีแล้วได้บ่อยๆ เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ ศีลที่เรารักษาแล้วก็เป็นบุญกุศลที่เราสามารถระลึกถึงได้บ่อยๆเพื่อให้เกิดสมาธิจากเข้าในศีลานุสติ ส่วนทานการบริจาคที่เราทำแล้ว ก็เช่นกันเราสามารถระลึกถึงได้บ่อยๆจนจิตสงบเกิดสมาธิ จัดไว้ในข้อจาคานุสติ เพราะฉะนั้น บุญกุศลที่เราทำแล้วนะ เมื่อระลึกถึงอยู่บ่อยๆเนืองๆก็จะเกิด กุศล เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ระลึก แต่ต้องเป็นการระลึกถึงด้วยปิติสมนัตในการกระทำนั้น หากเป็นการนึกถึงด้วยความ โทมนัสเสียใจเป็นต้น เสียดายของที่บริจาคไปแล้วหรือมารู้ว่าผู้รับ ทุศีลก็เสียใจ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอกุศลเกิดขึ้นอย่างเดียว อีกประการหนึ่งในบุญ ในการทำบุญให้ทานเป็นต้นนั้น ผลบุญที่ทำแล้วจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็เพราะท่านตั้งเจตนาไว้ดีแล้วสามการคือในการก่อนที่ให้ ที่จะให้ ทำหรือทำ เรียกว่าบุพเจตนา นะ สองในเวลากำลังให้ก็มีใจยินดีหรือขณะทำกุศลก็มีใจยินดีเรียกว่ามุญจนะเจตนาดีนะ สามทำแล้วระลึกขึ้นมาก็ยินดีเรียกว่าอปราปรเจตนา หรือไม่ทำแล้วนานๆระลึกถึงก็ยังยินดี เรียกว่า อปราประเจตนา ดี ซึ่งอปราเจตนาหรืออปราประเจตนานี้ ก็รวมไว้ในเจตนาครั้งหลัง หรือหลังจากที่ทำแล้วก็ระลึกถึงด้วยความยินดี การที่เราระลึกถึงบุญกุศลที่ทำแล้วด้วยความปิติยินดี จึงจัดอยู่ในเจตนาครั้งหลังนี้ ถ้าทำครบทั้ง3การเช่นนี้กุศลของท่านก็ย่อมถึงความไพบูลย์นะแต่มาขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะ ก็คือ ถ้าท่านจำได้เรื่องบุญกุศล10เนาะ บุญกิริยาวัตถุ10ประการนะ ข้อ1มีอยู่ข้อหนึ่งในที่พูดถึงเรื่อง อนุโมทนามัยใช่ไหมบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา คือนอกจากบอกบุญแก่ผู้คนแชร์เรื่องดีให้แก่ผู้คนฟัง นะอุทิศส่วนกุศลอะไรเงี้ย ซึ่งเรียกว่าปัตติทานมัยเนี่ย การให้ส่วนบุญ ก็เป็นบุญ ในการโมทนาคือยินดีในบุญกุศล ซึ่งปกติมักจะเพ่งเล็งไปที่ บุญกุศลคนอื่นเนาะ พอมาถึงตรงนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเราสามารถ ระลึกนึกถึงบุญตัวเองและยินดีในบุญที่เคยทำมาก็จัดเป็นบุญข้อนี้เหมือนกัน ตามทันไหมเอ่ย จำเป็นต้องเปิดไหม บุญกิริยาวัตถุ10นะขอทบทวนสั้นๆนะจำเป็นไหมเอ่ยใครแบบพอฟังหัวข้อธรรมวันนี้เอ๊ะคืออะไรอย่างเงี้ย โอเค สนไหมเอ่ย ขออนุญาตเปิดนะฮะเพื่อเป็นความรู้เสริมนะ ทั้ง6ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่กรณีของ คนที่ติดตามมาดูทีหลังอาจจะ นึกไม่ออกว่าเอ๊ะพูดถึงเรื่องอะไร นะครับ บุญกิริยาวัตถุแชร์แล้วกันนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น สักครู่นะ ครับอนุโมทนาบุญก็คือบุญสำเร็จด้วยการยอมรับหรือยินดีเนาะในบุญของผู้อื่นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในเนี้ย เป็นไปได้ว่าเราสามารถจะยินดีในบุญที่เราทำได้เหมือนกันนะฮะ ก็ทำให้เห็นได้ว่าเฮ้ยในเมื่อคนอื่นยินดีในบุญที่เราทำยังเป็นบุญกุศลใช่ไหมตัวเราเองก็สามารถยินดีในบุญนั้นด้วยนะครับได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรยินดีในบุญกุศลนะไม่ว่าเป็นของตนเองหรือผู้อื่น ยิ่งระลึกนึกถึงและชื่นชมยินดีในบุญนั้นบ่อยๆก็เป็นบุญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยลำดับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ ได้เห็นจากคำตอบนั้นนะแล้วก็ระลึกขึ้นได้อ๋อมันเป็นเคล็ดลับในการสร้างบุญกุศลเนาะ แต่ละท่านมีคำถามหรือมีอะไรพูดเพิ่มเติมเรียนเชิญนะฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบใช่ไหมฮะ
เจี๊ยบใช่ใช่คือตอนวันนั้นนะคะพระอาจารย์สอนเรื่องการทำบุญทีละนิดแล้วปกติอ่ะเป็นคนที่ทำงานอ่ะที่จอดรถจะน้อยแล้วมันก็ต้องแบบว่าช่วยเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้อีกคันหนึ่งเข้ามาได้แล้วก็วันนั้นก็แบบเอออยากสะสมบุญก็เลยช่วยเขาเข็นรถแล้วก็ดูรถให้เข้าซอยเข้าซองได้ในพื้นที่จำกัดอ่ะ
อืม
แล้วก็กลายมาเป็นว่าอุ้ยเขาแบบขอบคุณเรามากเลยค่ะแล้วพอนึกถึงบุญกุศลตัวเนี้ยทุกครั้งที่เราแบบว่าเห็นหน้าเขาอะว่าเฮ้ยเขาดีใจอะพอนึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็อยากจะทำบุญเพิ่มขึ้นค่ะทุกครั้งก็เหมือนกับแบบว่า
อื
เฮ้ยครั้งหน้าเราก็อยากจะเห็น
ม
ที่เราช่วยเขาอะเห็นหน้าตาเขาอะเขายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขาขอบคุณเราอะค่ะรอบหลังก็เลยอยากทำบุญเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ สาธุเหมือนใครบางคนที่ไป อะไรนะบริจาคเสาวิหารอย่างเงี้ยเนาะทุกครั้งที่เดินมาเจอป้ายชื่อตัวเองแล้วก็ปลื้มใจอย่างเงี้ยเนาะ อารมณ์ประมาณนั้นไหมหรือลูกหลานของคนทำบุญน่ะ อาจจะ ทำบุญให้กับพ่อแม่ใช่ไหมในกอทำบุญสร้างเสานี้อุทิศให้กับนายขอซึ่งล่วงลับใช่ไหม นายกอเดินมาผ่านเจอตรงนี้ทีไรก็นึกถึง บุญกุศลนะครับปลื้มใจนะครับโอเคสาธุพี่เจี๊ยบ ขอบคุณพูดถึงเรื่องเข็นรถใช่ไหม เยี่ยมเลยอ่ะ มีใครเสริมเลยไหมเอ่ย
ก็คิดว่าเหมือนกับ
นมัสการครับ
เวลาที่เรานึกถึง บุญกุศลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
อืม
เพราะว่า ในทุกๆวันอ่ะเราก็จะคิดนู่นคิดนี่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เออ
อืม
ทีนี้พอถ้าเราระลึกถึงบุญบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นบุญที่ตัวเองทำหรืออนุโมทนาบุญกับที่คนอื่นทำมันก็เหมือน
อืม
เราอะได้คิดถึงแต่เรื่องดีๆอยู่
อืมอืม
บ่อยๆ ก็ อย่างน้อยที่สุดก็คือเราก็มีความสุขเนาะแล้วเราก็เวลาที่เราเหมือนอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลกับเขาว่าเวลาที่เราเป็นความสุขมันก็ ทำให้คนที่อยู่กับเราเขามีความสุขไปด้วย
อืม
มันก็คล้ายๆกับมันทำให้เราได้อยู่ ในความดีอยู่ในบุญกุศล
ครับ
ไม่อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่คิดด้านลบ
อืม อ๋อสาธุก็คือป้องกันใจตัวเองเนาะมีเรื่องให้นึกเรื่องดีๆให้นึกก็จะป้องกันใจตัวเองไม่เผลอคิดเรื่องที่ไม่ดีอ๋อเยี่ยมเลยสาธุ พี่ยงจะพูดอะไรเอ่ย
ครับ ผมนึกถึงการปฏิบัติของตัวเองครับตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
คือมันมีคำกล่าวเมื่อกี้ที่ว่า ศีลเนี่ยถ้าเราระลึกถึงศีลของตัวเองอะครับเราจะทำให้จิตสงบเป็นสมาธิได้ใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็เลยนึกถึงเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รักษาศีลเนี่ยแล้วผมก็พยายามนั่งสมาธิแต่ไม่เคยเข้าถึงความสงบได้เลยคือมันฟุ้งซ่านตลอด
อืม อ๋อ <laughs>
ครับแล้วมันไม่มีความแบบภูมิใจในตัวเอง
อ่า
แล้วก็ฝึกตัวเองมาเรื่อยๆจนแบบ รักษาศีลได้ศีลห้าข้อก็ถือว่าวันหนึ่งนี่ คิดว่าครบนะฮะเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเฮ้ยเราโกหก
อืม
เราห้ามโกหกอย่างเงี้ยเราจะ ห้ามได้ยังไงเพราะเราค้าขายใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้ผมค้าขายด้วยแบบที่ไม่ต้องโกหกก็ได้ก็คือพูดความจริงเลย
อืม
แบบเนี้ยครับแล้วก็
อืม
การระลึกถึงศีลตรงเนี้ยมันเป็นฐานทำให้เกิดจิตที่สงบแล้วก็เป็นสมาธิได้ครับผม แล้วก็ปีที่แล้วได้ไปบวชปฏิบัติอยู่3 เดือนการระลึกถึงผมนึกถึงบุญจากการบวชของตัวเองทุกวันเลยนึกถึงตอนที่ตัวเองทำสมาธิปฏิบัติสร้างความเพียร
อืม
ในการปฏิบัติทุกวันเลยฮะแล้วมันตรงนี้มันทำให้อิ่มใจแล้วก็มีกำลังในการที่จะ
ครับ
ลุกขึ้นมาปฏิบัติทุกๆวันครับผม
โอ้สาธุสาธุ โมทนานะฮะ โอเคครับก็ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้ ปฏิบัติธรรมกันต่อเนาะแล้วก็จะได้เป็น บุญกุศลให้เราได้ระลึกนึกถึงบ่อยๆนะครับ ก็บุญกุศลได้เพิ่มขึ้นบ่อยๆนะครับอาตมา ก่อนจะนั่งสมาธินึกถึงเรื่องนี้นิดนึงนะก็คือมีเรื่องราวของ หลายคนเนาะในพระคัมภีร์พูดถึง ถวายแค่มะม่วงลูกเดียวแล้วได้ขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ย ถวายลูกลิ้นจี่ลูกเดียวได้ขึ้นสวรรค์อย่างเงี้ยทั้งที่ดูเหมือนเล็กน้อยนะจริงๆแล้วเขา คนที่รับตรงนั้นอาจจะเป็นพระที่เป็นพระอริยเจ้าหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเองก็นึกถึงบุญกุศลตรงนั้นบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับ เขานะมันเป็นเรื่องใหญ่เลยเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่แบบทำให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้นะครับ เจริญพร ขออนุญาตสื่อสารว่าตอนนี้เราเวลาประมาณสัก7 นาทีได้เนาะ ไม่ใช่3 นาทีนะตอนนี้ เดี๋ยวเนี่ย มันก็อาจจะไม่ work ที่จะ นี่อาตมาจะขอตั้งเวลาสัก 6:05 น.นะสำหรับท่านที่จะออกตอน 6:00 น.เป๊ะก็ฟังสัญญาณครั้งแรกนะแล้วก็จะ เรียนเชิญปฏิบัติธรรมกันนะ ครั้งที่สองก็เป็นเวลา 6:05 น.